สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะ คือเรื่องการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส หรือ ITA ที่ปปชเขาใช้ประเมินหน่วยงานรัฐทุกปีเลยค่ะ
ครับผม ซึ่ง ITA นี่ก็เป็นเครื่องมือสำคัญมากนะครับ ในการวัดว่าหน่วยงานภาครัฐทำงานโปร่งใสแค่ไหน
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาเจาะลึกกันที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานี อำนาจเจริญหรือสพมอบจ ซึ่งถือว่าเป็นหน่วยงานที่ใกล้ชิดกับโรงเรียนมากๆเลยนะคะ
ถูกต้องครับ บทบาทของสพมนี่สำคัญมาก เพราะต้องดูแลทั้งครู นักเรียน ผู้ปกครอง การที่สพมโปร่งใสเนี่ย มันส่งผลต่อความเชื่อมั่นในระบบการศึกษาโดยตรงเลย
งั้นเรามาดูผลงานของสพมอบจกันเลยดีกว่าค่ะ ทราบมาว่าเข้าร่วมประเมินมานานแล้วผลล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ เข้าร่วมมาเป็น 10 ปีแล้วครับ ถ้าดูผล 2 ปีล่าสุด ปี 2566 เนี่ย ได้ 93.14 คะแนน
ค่ะ
พอมาปี 2567 คะแนนก็ขยับขึ้นมาชัดเจน เป็น 97.45 คะแนนครับ
โอ้เกือบเต็มร้อยเลยนะคะ โดยเฉพาะปี 67 นี้ถือว่าสูงมาก
ใช่ครับ ทั้ง 2 ปีนี่อยู่ในระดับผ่านดี ถือว่าทำผลงานได้ดีต่อเนื่องเลยทีเดียว
แต่ เอ๊ะ คะแนนสูงขนาดนี้ ทำไมยังเป็นแค่ผ่านดีล่ะคะ ไม่ใช่ระดับสูงสุดคือผ่านดีเยี่ยม มันมีอะไรตรงไหนหรือเปล่าคะ
จุดนี้แหละครับที่น่าสนใจ คือถ้าไปดูคะแนนรายตัวชี้วัดเนี่ย จะเห็นว่าส่วนที่เรียกว่า OIT หรือการเปิดเผยข้อมูลบนเว็บไซต์
ค่ะ OIT
สพมอบจทำได้ยอดเยี่ยมมากครับ ได้ 40 คะแนนเต็ม หรือคิดเป็น 100%เลย ทั้ง 2 ปีซ้อน
โอ้โห OIT เต็มร้อย2ปีซ้อน อันนี้ไม่ธรรมดาเลย แสดงว่าเรื่องเปิดข้อมูลนี้ทำได้ดีมาก
ใช่ครับ แสดงให้เห็นถึงความพยายาม ความร่วมมือภายในองค์กรที่ดีมากๆ ในการเปิดเผยข้อมูลตามเกณฑ์ที่ปปชกำหนด
แล้วถ้า OIT เต็มร้อยแต่ยังไม่ถึงระดับสูงสุด แสดงว่าต้องมีคะแนนส่วนอื่นที่อาจจะยังไม่ถึงเป้า
ถูกต้องครับ ตัวที่ฉุดคะแนนรวมไว้ในปี 2567 เนี่ย คือ EIT 1 ครับ ซึ่งเป็นการประเมินจากมุมมองของคนนอก
คนนอกอย่างเช่นใครบ้างคะ
ก็อย่างเช่น ผู้ปกครองชุมชน หรือประชาชนทั่วไปที่มารับบริการจากสพมนะครับ ปีล่าสุดเนี่ย ส่วนนี้ได้ 93.42%
อ๋อ 93.42%ซึ่งเกณฑ์ของระดับผ่านดียอดเยี่ยมคือต้อง 95%ขึ้นไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ต้องการ 95%เพราะฉะนั้นก็เลยยังไม่ถึงระดับสูงสุด มันสะท้อนว่าถึงแม้จะเปิดข้อมูลครบถ้วนตามเกณฑ์ OITA แต่การรับรู้หรือประสบการณ์จริงของผู้รับบริการภายนอก อาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควร หรือยังไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง
อืม เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าเราพยายามโชว์ว่าเรามีอะไรบ้าง แต่คนที่มาใช้บริการจริง ๆ อาจจะยังรู้สึกว่าเออการบริการหรือสิ่งที่เขาเจอยังไม่ประทับใจเต็มร้อย
ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วแบบนี้ทางสพมอบจเขามีแผนจะปรับปรุงหรือยกระดับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะในปี 2568
เขามีแผนที่ชัดเจนเลยครับ เขาเรียกว่า UBAC Model เป็นกรอบที่ออกแบบมาเฉพาะเลยสำหรับการยกระดับคะแนน ITA ในปีงบประมาณ 2568 โดยเฉพาะการแก้จุดอ่อนเรื่อง EIT นี่แหละครับ
UBAC Model ฟังดูเป็นระบบดีจังเลยค่ะ แต่ละตัวย่อนี่มีความหมายว่ายังไงบ้างคะ
ครับ ตัว U ตัวแรกเนี่ยคือ understanding and upgrading ครับ
ค่ะ ทำความเข้าใจและยกระดับ
ใช่ครับ คือต้องกลับมาทำความเข้าใจผลประเมินเดิมให้ลึกซึ้ง ว่าจุดไหนที่ยังทำได้ไม่ดี แล้วก็ต้องศึกษาเกณฑ์ใหม่ๆ ที่ปปชอาจจะปรับปรุง แล้วก็มายกระดับกระบวนการทำงานภายใน รวมถึงช่องทางการเปิดเผยข้อมูล OIT ที่มีอยู่แล้ว ให้มันดีขึ้นไปอีก ไม่ใช่แค่มีข้อมูล แต่ต้องทำให้คนนอกเข้าใจง่ายด้วย
เข้าใจค่ะ ต่อมาคือ B building trust and broadcasting information อันนี้ดูเหมือนจะเน้นการสร้างความเชื่อมั่น แล้วก็สื่อสารออกไปภายนอกมากขึ้น เพื่อแก้ปัญหา EIT โดยตรงเลย
ใช่เลยครับ ตรงเป้าเลย คือเน้นสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดี ที่เน้นความซื่อสัตย์โปร่งใส ปรับปรุงคุณภาพการให้บริการ การจัดการข้อร้องเรียนต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพ และที่สำคัญคือ broadcasting หรือการเผยแพร่ข้อมูล OIT ที่ทำได้ดีอยู่แล้วเนี่ย ให้มันเข้าถึงคนนอกได้ง่ายขึ้น ให้เขารับรู้และเข้าใจ ไม่ใช่แค่มีข้อมูลวางไว้เฉยๆบนเว็บ
ทำให้ข้อมูลที่มีอยู่ถูกนำไปใช้อย่างแท้จริง ต่อไป A คือ accountability and accessible service ความรับผิดชอบที่ตรวจสอบได้และบริการที่เข้าถึงง่าย
ครับผม ตรงนี้สำคัญมาก ต้องกำหนดเลยว่าใครรับผิดชอบเรื่องไหนชัดเจน มีมาตรการดำเนินการถ้ามีปัญหาเกิดขึ้น แล้วก็ต้องรายงานผลให้ทราบเป็นระยะเวลา ส่วน accessible service ก็คือทำให้บริการต่างๆ มันง่ายขึ้น ลดขั้นตอนลง อาจจะมีคู่มือ มี flow chart ชัดเจน หรือมีช่องทางให้คำปรึกษาที่สะดวกทำให้คนรู้สึกว่าติดต่อราชการแล้วไม่ยุ่งยาก
ค่ะ ทำให้คนนอกรู้สึกดีขึ้นได้จริง ๆ สุดท้ายคือ C Continuous Improvement and Culture of Integrity การพัฒนาต่อเนื่องและสร้างวัฒนธรรมแห่งความซื่อสัตย์ อันนี้ดูเป็นการมองระยะยาวเลยนะคะ
ถูกต้องครับ คือต้องมีการประเมินแผน UBAC เป็นระยะระยะนะครับ ไม่ใช่ทำแล้วจบไป ต้องรับฟัง feedback ตลอดเวลา แล้วก็เรียนรู้จากหน่วยงานอื่นที่เขาทำได้ดีหรือ best practice เอามาปรับใช้ รวมถึงต้องส่งเสริมให้บุคลากรกล้าแจ้งเบาะแสถ้าพบเห็นการทุจริต โดยต้องมีระบบคุ้มครองผู้แจ้งด้วย แล้วก็จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม ยกย่องคนดี เพื่อสร้างให้เป็นวัฒนธรรมองค์กรจริง ๆ
ฟังดูเป็นแผนที่ครอบคลุมมาก ๆ เลยค่ะ ทั้งปรับปรุงภายใน สื่อสารภายนอก สร้างความรับผิดชอบ แล้วก็มองไปถึงการพัฒนาต่อเนื่องและวัฒนธรรมองค์กร อะไรเป็นปัจจัยสำคัญที่จะขับเคลื่อนให้แผน UBAC นี้สำเร็จได้คะ
ในเอกสารที่ดูมานะครับ เขาเน้นย้ำเรื่องความมุ่งมั่นของผู้บริหารเลย คือท่านผอจารุวรรณบุญโต แล้วก็การมีส่วนร่วมของบุคลากรทุกคนในสพมอบจ รวมถึงการใช้กลไกหรือนวัตกรรมที่เขามีอยู่แล้วอย่างทีมเวิร์กที่มาช่วยขับเคลื่อนแผนนี้ให้เป็นรูปธรรมครับ
สรุปได้ว่าสพม อุบลราชธานีอำนาจเจริญเนี่ย มีพื้นฐานด้านการเปิดเผยข้อมูลหรือ OIT ที่แข็งแกร่งมากได้คะแนนเต็มมาตลอด แต่ก็ตระหนักดีว่าการสร้างความเชื่อมั่นและการรับรู้จากภายนอกหรือ EIT ยังเป็นความท้าทายอยู่
ครับผม
ซึ่งแผน UBAC โมเดลที่วางไว้ก็ดูจะเป็นแนวทางที่ชัดเจนในการแก้ปัญหานี้ แต่ก็ตระหนักดีว่าการสร้างความเชื่อมั่นและการรับรู้จากภายนอกหรือ EIT ยังเป็นความท้าทายอยู่
ครับผม
ซึ่งแผน UBAC โมเดลที่วางไว้ก็ดูจะเป็นแนวทางที่ชัดเจนในการแก้ปัญหานี้ เพื่อเป้าหมายคือการเป็นองค์กรที่มีคุณธรรมและความโปร่งใสในระดับยอดเยี่ยม
เป็นการวางแผนเพื่อพัฒนาไปข้างหน้าอย่างจริงจังครับ ไม่ได้หยุดแค่ผลงานที่ดีอยู่แล้ว
น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ ทีนี้มีประเด็นสุดท้ายที่อยากชวนคิดต่อนะคะ ในเมื่อแผน UBAC พูดถึงการเรียนรู้จาก best practice ของหน่วยงานอื่น
ครับผม
ลองคิดกันเล่น ๆ ดูไหมคะว่า อาจจะมีแนวปฏิบัติที่ดี ๆ อะไรบ้างจากหน่วยงานภาครัฐอื่น ๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาหรือไม่ก็ตามที่สพมอุบลราชธานีอำนาจเจริญ อาจจะลองนำมาปรับใช้
อืม ก็น่าคิดนะครับ
เพื่อช่วยเสริมสร้างวัฒนธรรมความซื่อสัตย์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วยยกระดับคะแนน EIT หรือการรับรู้จากผู้รับบริการภายนอกให้ทะลุเป้า 95%ได้อย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้น อาจจะเป็นเรื่องอะไรได้บ้างคะ